สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวลีลพัฒน์โชติริยพงศ์ค่ะ
ข้าพเจ้าเด็กชายรพีพัฒน์ โชติอริยพงศ์ครับ
ค่ะวันนี้พวกเราก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เกี่ยวกับการเดินติดตามพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้ามาได้6 ปีแล้วค่ะ ก็เห็นพระพรต่างๆ หลายด้านที่พระเจ้าอวยพรค่ะ
พวกเราก็อยากจะขอบคุณพ่อแม่ที่ได้พาพวกเรามาเชื่อพระเจ้า ต่อไปนี้ก็ขอเชิญพบกับพ่อแม่ของพวกเราได้เลยครับ
สวัสดีครับ ข้าพเจ้าชื่อนายจิรวัฒน์โชติอริยพงศ์
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางพิมพินันท์โชติอริยพงศ์ค่ะ วันนี้อยากที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ ในการเลี้ยงลูก เพราะวันนี้เป็นวันเด็กก็อยากที่จะหนุนใจผู้ปกครองและ ผู้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาในวันนี้ จะได้รับสิ่งดีๆนะคะ จากคำพยานชีวิตในวันนี้ค่ะ
ก็ก่อนที่เราจะมารู้จักกับพระเจ้านั้น ชีวิตครอบครัวของเราก็ แบบลุ่มๆดอนๆต้องทะเลาะกันตลอดทะเลาะเบาะแว้งกัน ตีกันบ้างลงไม้ลงมือกันบ้างด่ากันใช้คำหยาบ แต่หลังจากที่ ภรรยาได้เข้ามารู้จักกับพระเจ้า ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของภรรยาพอมีปัญหากัน ภรรยาก็จะเป็นคนที่ใจเย็นลง ไม่เหมือนตอนที่ ครั้งก่อนก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้า
ก็ข้าพเจ้าก็ได้พี่สาวอะค่ะประกาศให้เรื่องราวพระเจ้าว่ามาเชื่อพระเจ้าแล้วดีนะชีวิตดีขึ้น ก็อยากที่จะมาสัมผัสกับความรักของพระเจ้า ก็วันหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยก็คือลูกคนเล็กไม่สบาย ผ่านการที่ ญาติพี่น้องเนี่ยพี่สาวเนี่ยก็ไปอธิษฐานเผื่อที่โรงพยาบาล หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนเป็นความเป็นห่วงใย อาการของลูกที่ถ่ายท้องเสียมากทำให้ พูดอะว่าจะมารู้จักกับพระเจ้าณตั้งแต่วันนั้นมาก็คือข้าพเจ้าก็พาลูกมา โบสถ์ ได้หลายเดือนนะคะ
เราก็มองที่ภรรยาในการเปลี่ยนแปลงของภรรยาแล้ววันหนึ่งภรรยาก็ชวนข้าพเจ้า ให้มารู้จักกับพระเจ้าแล้วก็ ให้มาที่โบสถ์คริสตจักรแห่งนี้คำถามแรกที่ข้าพเจ้าได้ถามภรรยา ก็ ถามไปว่า ไปเพื่ออะไร ไร้สาระ ไปแล้วได้อะไร ไม่มีประโยชน์ ครั้งแรกข้าพเจ้าก็ไม่มาข้าพเจ้าก็ไม่ไปด้วยซึ่งตอนนั้นก็ คือดื่มเหล้าเยอะ ก็ไม่ได้สนใจตรงนี้ที่ข้าพเจ้าจะมา แต่ภรรยาของข้าพเจ้าก็ได้นำลูกๆ3 คนมาที่คริสตจักรแห่งนี้ แล้ววันหนึ่ง ที่ภรรยาก็ พูดหนักหนักเข้าหนักเข้าทำให้ข้าพเจ้าตัดสินใจที่จะมาดูว่า ในคริสตจักรแห่งนี้ ทำอะไรกันบ้างมีอะไรกันบ้าง ครั้งแรกที่ข้าพระเจ้ามาที่นี่ก็รู้สึกประทับใจในครั้งแรกของ ในพี่น้องของในคริสตจักรนี้ให้การต้อนรับ ดีมากดีมาก ทำให้ข้าพเจ้าประทับใจในครั้งแรกแล้วก็เริ่มมา1 ครั้ง2 ครั้งและบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น ทำให้ข้าพเจ้ามาบ่อยขึ้น
คนโตจะเป็นลูกสาวนะคะ ชื่อเลค่ะเรียนอยู่ที่โรงเรียนทวารวดี เด็กของน้องเลเนี่ยก็คือจะเป็นลูกสาวที่ อารมณ์หงุดหงิด เพราะว่าก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้าเนี่ยครอบครัวข้าพเจ้ามีปัญหาใช่ไหมคะทำให้การเลี้ยงลูกเนี่ยก็คือจะใส่ไปที่ลูกเลย เพราะฉะนั้น คนโตเนี่ยจะได้รับผลกระทบของการที่ว่าเรื่องอารมณ์เยอะ จะหงุดหงิดง่ายจะเหวี่ยงหรือ น้อยใจ นะคะ แต่ว่า แล้วก็คนที่สองก็คือเป็นลูกชาย ที่ค่อนข้างเก็บตัวเงียบนะคะ แล้วก็ไม่กล้าแสดงออกเลย
ก่อนที่จะมารู้จักพระเจ้านะคะ ก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายนะคะ คือถ้าทำอะไรให้ไม่พอใจนิดเดียวก็จะแบบว่าเริ่มแล้วเอาแล้วแบบหงุดหงิดอะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ทำอะไรแบบว่าไม่ค่อยคิด ก็คือแบบว่านึกอยากจะทำอะไรก็ทำเลย เป็นคนพูดตรงๆ พูดไม่ค่อยเกรงใจใครค่ะ
ข้าพเจ้าเมื่อก่อนก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเงียบแล้วก็เก็บตัวไม่ค่อยพูดกับใครชอบอยู่คนเดียวแบบอยู่ส่วนตัว
คือเราเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็แบบเวลาเราสอนเราอะไรเงี้ยแล้ว เราจะ เหนื่อยมาก และโมโหมากเวลาที่ลูกไม่เชื่อฟังครับ ก็ในการเปลี่ยนแปลงก็เยอะเลยครับตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปได้เยอะมาก ในเรื่องของ คำพูดอารมณ์
ก็หลังจากที่มาเชื่อพระเจ้านะคะ ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องนะคะ ก็คือน้องก็คุยกับเรามากขึ้น มีอะไรก็แบบมาปรึกษาบ้าง แล้วก็แบบว่าพอเราทำกิจกรรมเนี้ยก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันเยอะขึ้น อย่างไปโบสถ์เนี้ยก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็พี่สาวก็ เป็นคนที่อารมณ์เย็นมากขึ้นสามารถควบคุมอารมณ์ได้มากขึ้นแบบพูดกับเราแบบสามารถพูดดีได้ ด้วย
ก็อย่างลูกสาวคนโตเนี่ยก็ จะ เรื่องกิจกรรมเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยคือช่วยเหลือทางโรงเรียน ไม่เคยขาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นี่ทางโรงเรียนนี่ ตลอดเลย แล้วก็ เป็น รับใช้ที่โบสถ์อยู่ในทีมนมัสการครับ
เมื่อข้าพเจ้าได้เข้ามาในคริสตจักร พระเจ้าก็ได้สอนให้ทำสิ่งดีมากขึ้น ได้เพิ่มความสามารถทั้งในเรื่องของดนตรี ที่ได้เล่นดนตรีในโบสถ์ได้เป็นมือกลองของคริสตจักรและในเรื่องของ ที่โรงเรียนได้เป็นนักกีฬาของโรงเรียน ครับ แล้วก็ทั้งเรื่องผลการเรียนก็ไม่เคยตกต่ำลงก็มีแต่ดีขึ้นเรื่อยๆจน เทอมนี้ก็ได้ 3.79
ค่ะก็ ข้าพเจ้านะคะก็จากที่ เป็นคนที่ขี้อายนะคะไม่ค่อยกล้าแสดงออกก็ได้มีโอกาสรับใช้ในทีมนมัสการนะคะก็คือได้ร้องเพลงค่ะทำให้มีความสามารถในการร้องเพลงมากขึ้นแล้วก็ได้มีโอกาสรับใช้ในทีมมีเดียค่ะก็ตัดต่อวิดีโอนะคะก็จากที่เป็นเด็กธรรมดานะคะก็ทำให้มีความสามารถมากขึ้นทำอะไรได้หลายๆอย่างส่วนที่โรงเรียนนะคะก็มีโอกาสได้เป็นตัวแทนไปแข่งขัน วิชาต่างๆนะคะทำให้ได้รางวัลแล้วก็ผลการเรียนนะคะก็ดีขึ้นไม่เคยต่ำกว่า 3.00 เลยค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะก็เชื่อว่าคริสตจักรที่เนี่ยสร้างคนนะคะทำให้เปลี่ยนแปลงจากชีวิตข้าพเจ้าก่อน คือข้าพเจ้าเนี่ยเข้ามาในนี้แล้วรู้สึกว่าการสอนทำให้มีชีวิตเห็นคุณค่ากับเพื่อนบ้านหรือเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าเนี่ยทำให้ เมื่อได้รับการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นแล้วข้าพเจ้าก็เอามาเริ่มในครอบครัวคือจากครอบครัวเนี่ยคือให้รักซึ่งกันและกันใช่ไหมคะจากเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมีปัญหาเราไม่คุยกันแต่หลักการเนี่ยก็คือทำให้ เราเข้ามาเข้าใจทำในส่วนเล็กที่สุดก็คือครอบครัวเนี่ยให้มีความสามัคคีมีความรักมีความเข้าใจกันและกัน
ครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะหนุนใจ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับให้ท่านนำบุตรหลานของท่าน เข้ามารู้จักกับพระเจ้าเข้ามาในคริสตจักรแห่งนี้และพร้อมตัวท่านเองด้วย ท่านจะได้พบว่าการเปลี่ยนแปลงจากจุดเล็กๆของท่าน จะนำชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ ในวันข้างหน้า ขอพระเจ้าอวยพรนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ